ที่มาเชียร์กันสนุกกันครับผม
ครับ ส่วนผมก็ขอบคุณมากๆครับ ไม่คิดเลยว่าแมตช์นี้จะสนุกขนาดนี้นะครับ ก็เป็นครั้งแรกที่พวกเราได้มาทำอะไรกันแบบนี้นะครับ ก็อยากให้มีต่อๆไปนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าบรรยากาศในการแข่งขันเนี่ยสนุกมากๆนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ
เห็นยิง3 แต้มไปเยอะมากเลยนะคะ
ครับ
ยิง3 แต้ม
มีเพื่อนใช่ไหม
เพื่อนรู้สึกยังไงบ้างที่ทีมเราเหมือนแบบว่าเพิ่งมารวมทีมกันแล้วก็แบบชนะแต่ว่าถึงจะแบบผลัดกันขึ้นนำอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเกมที่สูสี
วันนี้มันก็สนุกแหละทุกคนก็แบบเต็มที่อะเนาะเราก็เล่นกันของเราเต็มที่แล้วก็ดันออกมาสูสีตามที่แบบพวกเราก็หวังไว้ว่าจะสนุกอะ
ครับ
กัปตันกระทิงมันบีบหัวใจขนาดไหนคะในแต่ละแบบแต่ละแมตช์แต่ละ quarter
ครับ โอ้รู้สึกว่าตื่นเต้นมากๆเลยนะ ผมไม่ได้มีบรรยากาศอย่างนี้นานมากเลยครับ แล้วเรารู้สึกว่าเราช่วยๆกันเหนื่อยก็เหนื่อยด้วยกัน แล้วก็เวลาผลัดกันกดดันเนี้ยสนุกมากครับ
ในฐานะเจ้าของรางวัลคนที่ทำคะแนนได้สูงที่สุดด้วย
ครับ ครับ ก็ คะแนนผมก็ได้มาจากเพื่อนๆที่ส่งให้นะครับ ก็ต้องขอบคุณ
อีกคนนึงที่ได้รางวัลน้องมีนน้องมีนได้รับรางวัลอะไรนะ
ครับ
น้องมีนได้รับรางวัลอะไรนะคะ
อ๋อได้ MVP ของประจำรายการนี้ครับ
รู้สึกยังไงบ้างเราเป็นน้องใหม่แล้วก็แบบว่า
ครับก็จริงๆจริงๆแบบยังไงจริงอ่ะส่วนตัวเป็นนักกีฬาอยู่แล้วก็เลยแบบยังไงอ่ะถ้าไม่มีเพื่อนๆเหมือนกัน ผมก็ไม่ได้ MVP ในการนี้
ประทับใจอะไรบ้างงาน
ประทับใจผมประทับใจหลายอย่างมากทั้งบรรยากาศทั้งการจัดการแฟนคลับที่น่ารักทุกคนแล้วก็ ทุกคนแบบเหมือน บาสเกตบอลอ่ะทำให้เรามาเจอกัน เจอกัน
พี่อ้วนในฐานะรุ่นพี่ค่ะ เห็นฝีมือของน้องๆเป็นยังไงบ้าง
ครับก็ แข่งกันแบบดุเดือดสมกับเป็นแมตช์ที่รอคอยจริง ๆ ครับ ก็ต้องขอบคุณทุกๆคน ทั้งหมดที่นี่เลยแล้วก็แฟนคลับทุกคนที่ให้ความร่วมมือให้งานลุล่วงไปได้ด้วยดีครับ
ได้เห็นน้องๆวันนี้มันเป็นพี่ใหญ่กับพี่ตาอีกสอง
พี่ตาด้วยพี่ตาด้วย
อย่าหลบครับผม อาวุโสที่สุดอย่าหลบครับ
เลยนะ
ก็วันนี้ขอบคุณทุกๆคนนะครับขอบคุณทุกๆคนนะครับแฟนคลับด้วยแล้วก็น้องๆทุกคนคือพวกเราคืออยู่ในช่องแล้วได้มาเล่นกีฬาด้วยกันมาทำให้เรา มีเหมือนสนิทกันมากขึ้น แล้วก็เหมือนเวลาเราทำงานมาได้จอยกันมากขึ้นด้วยเลยไปด้วยกันได้เลยครับ
แล้วมันไม่ใช่แมตช์แค่แบบมาเล่นกิ๊กก๊อกนะครับ
ใช่มันคือการเอาจริงเอาจังครับก็ดูแผลผมดิครับเนี่ยไม่รู้อ้วนรังสิตหรือเปล่าเนี่ย
โอ้โหผมกลับไปนี่ผมต้องเนี่ยไปนวดเลยนะ
นวดเลยฮะ ก็จริงๆวันนี้ขอบคุณทุกๆคนน้องๆทุกคนตั้งใจแล้วก็มีส่วนร่วมกับกิจกรรมนี้จริงๆเลยครับมาซ้อมกันเยอะมากบ่อยมากเลยครับ
พูดได้เลยว่าฝีมือนักแสดงช่องสามไม่ธรรมดา
ก็ไม่ได้หมูอะครับบอกเลย
พี่อ้วนมีอะไรจะอวยฝีมือน้องๆบ้างไหมคะ
ครับเก่งทุกคนเลยครับ ถึงจะไม่ใช่แบบนักกีฬาอาชีพแต่ว่าเล่นกัน
ใช่
นักกีฬาอาชีพเลย
เล่นกันด้วยใจและความสามัคคีครับเหมือนตอนถ่ายละครเลยครับ ใต้เงาตะวันครับ
โปรโมทอะไรโปรโมทละครเฉย โปรโมทเฉย
อ่ะฝากขอบคุณแฟนๆทุกคนเลยที่ติดตามดูแล้วก็มาเชียร์แล้วก็เดี๋ยว
กระทิงไป
เพื่อน
มีไปขอบคุณไปขอบคุณขอบคุณขอบคุณ
ขอบคุณขอบคุณ
ครับก็ขอบคุณทุกๆคนมากๆนะครับที่มาเชียร์วันนี้ครับแล้วก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ทีมเอทีมด้วยนะครับผม
พี่นักข่าว
พี่ๆนักข่าวด้วยนะครับผม
พ่อแม่พี่น้อง
พ่อแม่พี่น้องเลย
พูดเอง
พูดเองแล้วก็แฟนคลับนะครับผมขอบคุณมากครับ
FC
ขอให้คนพูดไม่เก่งพูดด้วย
เรียบร้อยนะเรียบร้อยนะครับ
เรียบร้อยค่ะเรียบร้อยค่ะ
ครับ
เรียบร้อยค่ะขอบคุณค่ะ